สวัสดีครับพี่น้องครับ คนเลาะหิมครับ คนเลาะหิมมื้อนี้สิพาพี่น้องมา หาหน่อไม้ครับ หาหน่อไม้เมื่อแกงกินเที่ยงครับ ตอนนี้ก็อยู่มันเป็นอันนี้เป็นป่าทามครับ บ้านคนเลาะหิมมันเป็น ป่าบุ่งป่าทาม ใกล้น้ำสงครามครับ ก็จะได้ มื้อนี้เมนูก็คือ แกงหน่อไม้ครับแกงหน่อไม้กินเที่ยง แกงหน่อไม้ซุ่มกันกับพี่กับน้องครับ มาคนเลาะหิมมานำ หลายคนอยู่ครับสามสี่คนมากับ กับป้าครับมือนี้ ครับมาเบิ่งครับหน่อไม้กัน พอได้กินอยู่ครับ การหาเขาก็ใส่ ขอคมครับพี่น้องครับ ใส่ขอคมเพราะว่า หนามน้ำก่อนหน่อไม้มันหลายครับ ก็ต้องได้ใช้ อุปกรณ์การช่วยหาครับก็คือขอคมนี่แหละครับภูมิปัญญาอีกแนวหนึ่งได้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้หน่อนี่ครับ หน่อไม้ครับ หาไปเรื่อยๆครับจนพอแกงหมดแล้วครับพี่น้อง หน่อไม้ครับ หาไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับจนกว่าสิพอแกงครับ ใกล้สิได้พอแกงแล้วครับพี่น้อง หาอีกจักหน่อยครับ ก็สิได้กลับครับ ตอนนี้มันยังได้บ่หลายอยู่ครับ อีกจักหน่อยก่อน หาน้ำมองที่ลุ่ม คันมอง ดอนเนี่ยมองโน่นเนี่ยมันกับบ่มีครับมันยัง มันยังแล้งอยู่ตอนนี้ อันนี้หา เลาะ หิมหนองครับมันมีมันเป็นหนอง ต้นกระโดนโอ้ ป่าบุงป่าทามยังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับ เขียวขจีครับฝนตกมาใส่ ห้าสองห้านะครับหน่อไม้ก็ออกก็พอได้กินครับ หาเพิ่มอีกจักหน่อยครับพี่น้อง มาก่อนนี้ก็ได้แล้วครับ เพิ่มอีก หน่อหนึ่งแล้วครับ หาหน่อไม้อยู่ดีๆครับพี่น้องครับ เห็นหังมิ้มครับบ้านนี้ อยู่ครับพี่น้องกลางกอไผ่พุ่นครับ หังมิ้มครับ บ่รู้ว่าสิเอามันแบบใดเนาะบ้านนี้เนาะ เห็นหังมิ้มครับพี่น้อง มิ้มกำลัง มิ้มมาเอ็ดหังใส่ แต่ว่าบ่รู้ว่าสิเอาแบบใดครับมันอยู่กลางกอเลยครับข้างกลางกอไผ่ ก็สิหาวิธีเอามันอยู่ครับ ได้มาแล้วครับ อยู่หกเกินไปครับ อยู่หกโพดได้แต่ด่างครับนำหัวน้อยหนึ่งครับ เสียดายมันมันอยู่หกโพดครับ บ่ได้เอา พาเอามีดมาเอาแต่ เนี่ยกอหน่อไม้ครับมาก็ได้ซ้ำนี่แหละครับ หน่อไม้ก็คือสิได้พอได้กินได้แกงแล้วครับพอแกงแล้วล่ะ ก็สิได้ กลับแล้วครับ ก็ติดตาม คนเลาะฮิมครับ สิไปเอ็ด ให้แม่บ้านเพิ่นเอ็ดแกงหน่อไม้ปั่นกินครับ ได้มาแล้วก็เอามาปอกครับพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปก็สิได้เอาไปต้มเลย ต้มให้มันจืดซะก่อน ก็สิแกงได้ กำลังปอก ปอกใกล้สิแล้วแหละครับ
โอ้ยแข็งเจดีอีกบ่ดอก
หลังจากเพิ่น ปอกกาบมันออกแล้วก็ได้ลงหม้อต้มแล้วครับ ท่อนใดที่มันใหญ่เพิ่นก็ ทุบ ทุบให้มันแหลก จักหน่อยหรือว่าใช้มีดจักนะครับมีดฝานให้มันเป็นชิ้นน้อยๆครับ แล้วก็ลงหม้อต้มครับใช้ต้ม ใช้เวลาอยู่ประมาณสักสามสิบนาทีครับเพื่อให้ความขมมันออกครับ ก็รอให้ น้ำเดือดแล้วก็ให้ความขมออกจากหน่อไม้ก่อนครับจั่งแกงได้ ระหว่างการรอ ต้มหน่อไม้ครับก็เฮาก็สิ มาเข้าไว้ครับมาเขาเอิ้นข้าวเบือครับ ข้าวสารมาให้มัน ให้น้ำ ให้น้ำเข้าจักหน่อยก่อนครับ ให้มันในเพิ่นว่า แล้วจังตำ ครับตำให้มันแหลกกับ เผ็ดครับ เอิ้นข้าวเบือได้อันนี้ ครับ มองขัน น้ำยานางครับ โอ้ยน้ำเขียวปื้อๆเลยครับ สุดยอด
เอาไว้กินโลดมันอันนั้น มันบ่กินน้ำมันหลาย
เครื่องเคียงครับ ข้าวเบือ เห็ดครับ ฟักทอง อันนี้
เบะค่อยหาไปตีหนึ่งแต่ละมื้อหัน
น้ำยานางครับ
ไปตีหนึ่ง
ตอนนี้ต้ม หน่อไม้กับจืดนะครับ เรียบร้อยครับ พร้อมที่ที่สิแกงแล้วครับพี่น้อง
ไปตีหนึ่ง เมื่อแต่ได้สามชวนหุ่น เมื่ออื่นอีกก็ไปตีหนึ่งแต่ได้สามชวนอะไรมื่ออื่นก็ดี ไปรับจ้างค่ะสอง ชวนชวนสองชวน ไปกีดซอยการทันกะชวนหนึ่ง
กำลังเดือดเลยครับพี่น้อง ใส่ผักขาไปแล้วโอ้อยากให้พี่น้องได้ กินมันเลยครับ หน้าตาโอ้เป็นตาแซ่บขนาดครับพี่น้องครับ
ว่ามึงตายเด้อบอกว่าไปเพื่อเอกเอก หาไว้พ่อแม่เจ้าของ นำแน่พ่อแม่ เจ้าบ่กินบ่ทันต้องหลาย
เรียบร้อยแล้วครับ พี่น้องครับ พร้อมกินแล้วครับ
มึงเอานิ้ว
มามาครับ มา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 นั่งมานั่งครับ นั่งเลย
มาเลยพี่อุ้ย เออ
อีกแล้วเราบกิน
มาครับพี่น้องครับ
พี่อุ้ยมามามา
กินแกงหน่อไม้น้ำกันครับ
มันลวกปลา
ลวกปากลวก
แซ่บหลาย
ลวกลิ้นลวกลิงบัวมึงบานอีละ
ถ้าชอบคลิปนี้ กดถูกใจครับ ถ้าใช่กดติดตามครับพี่น้องครับ